ท่านผู้ชมคะในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ร่วมกับทางจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมใจสู้ภัยโควิดค่ะมีการใช้สถานที่อาคารของทางมหาวิทยาลัยนะคะที่จะนำมาใช้ในการบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยที่ห้องมหาชนกชั้น ห้า อาคารเรียนรวมและอำนวยการมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดวงพรผู้พกาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ท่านประชุมนะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการใช้อาคารสถานที่ให้เป็นสถานที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยท่านอธิการบดีนะคะท่านก็กล่าวค่ะว่าทางนี้เนี่ยได้รับการประสานความร่วมมือจากจังหวัดฉะเชิงเทราโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราในการจัดตั้ง Local Quarantine และโรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ตำบลหัวไทรอำเภอบางคล้าโดยจะเปิดให้บริการนะคะมาตั้งแต่ปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะและนอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ยังได้รับการประสานจากทางโรงพยาบาลพุทธโสธรซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดในการใช้อาคารราชนครินทร์ให้เป็นสถานที่ฉีดวัคซีนนะคะ และนอกจากสถานที่สำหรับประชาชนในอำเภอเมืองนะคะที่ตอนนี้เนี่ยฉีดได้เฉลี่ยวันละ สองพัน คนก็จะใช้อาคารสถานที่เนี่ยแหละค่ะโดยจะเริ่มบริการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป ซึ่งทางนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ได้ดำเนินการประสานการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรโดยจะเริ่มฉีดให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับ local quarantine ก่อนรวมถึงบุคลากรที่ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับโรงพยาบาลสนามรวมทั้งกลุ่มที่ต้องบริการและประสานกับนักศึกษารวมถึงบุคคลภายนอก แล้วก็จะฉีดให้กับบุคลากรที่ยื่นความประสงค์เอาไว้นะคะในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ มิถุนายนแล้วจากนั้นก็จะตามด้วยนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะและสร้างความปลอดภัยให้กับบุคลากรนักศึกษาและประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราให้ครอบคลุมมากที่สุดค่ะ